ฉันนี่แหละซุปเปอร์ไซย่าไว้ ตายซะเถอะฟรีเซอร์ เย้ โอ้โหเตะพลังเลยฮะ ให้รู้เลยว่าพลังมันต่างชั้นกันมาก เย้ พลังขึ้นเต่าสถานฟ้า สวัสดีเราสาวกดราก้อนบอลทุกคนด้วยนะครับผมกับผมมาร์เก็ตอีกเช่นเคยนะครับกับเกม Dragon Ball Z Kakarot ใน part ที่ 14 แล้วนะครับผมก็ไปเคลียร์จนได้ S ทั้ง 4 อันเลยฮะโอเคก็มาต่อกับเนื้อเรื่องกันเลยนะครับผมไป ลืมไปสวัสดีปีใหม่ 2025 ด้วยนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับปีใหม่นี้สนุกกันหรือเปล่านะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดทั้งปีนะครับผม สัญญาแล้วใช่ไหมไอ้ว่าเอ้ยลืมกด
約束でしたよね。
auto แป๊บนึง ว่าจะให้เห็นความน่ากลัวยิ่งกว่านรก
地獄以上の恐怖を見せてあげるって。
เร็วอะไรขนาดนี้เนี่ย
なんてスピードだ。あれがフリーザの正体。
นั่นคือร่างแท้จริงของฟรีเซอร์งั้นเหรอแต่ฉันในตอนนี้เนี่ยต้องจัดการได้สิ
今の俺ならやれる。
พวกแกละเกะกะ
貴様らは邪魔だ。
ถอยไปแล้วดูให้ดีล่ะ
込みでよく見ておくんだな。
โอเคขออนุญาต save เกมแป๊บหนึ่งโอเค save เสร็จละไป ดูเหมือนว่าเจ้าพวกเด็กนั่นจะมองไม่เห็นสินะแต่ฉันเห็นนะ
ガキどもには見えなかったようだが、俺には見えるぞ。
การเคลื่อนไหวของแก
貴様の動きがな。
น่ะ ดูเหมือนจะมั่นใจเหลือเกินนะเบจิต้า
大した自信だね、ベジータ。
หรือว่า
それとも、
กลัวซะจนประสาทกลับไปแล้วน่ะ
恐怖のあまり頭がおかしくなったのかな？
ตอนนี้มีโอกาสก็ขำซะให้พอ
今のうちにそうやってニヤニヤ笑ってろ。
ที่อยู่ตรงนี้น่ะ
ここにいるのが
คือคนที่แกกลัวนักกลัวหนายังไงล่ะ
貴様の最も恐れていた
ซุปเปอร์ไซย่ายังไงล่ะ
スーパーサイヤ人だ。
ตอน
恐怖の宣告。
คำประกาศสุดสะพรึง
フリーザ最終形態の
พลังซุปเปอร์ฟรีเซอร์ร่างสุดท้าย
超パワー。
<laughs> ตลกฟืนไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ
相変わらず冗談きついね。
คาคาราไม่ต้องออกโรงหรอก
カカロットの出番はないで。
เห็นแกแล้ว
見えてるぞ。
โอเคมาสู้กันเลยดีกว่ามา
じゃ、
งั้นจะไปคู่ต่อสู้ให้สักหน่อยก็ได้
少しだけ付き合ってあげようかな。
มาเลยระเบิดกาลิกโอนเต็มๆครับผม
ちょっと本気を出してあげようかな。
เอาจริงสักหน่อยก็แล้วกันเอ้ยลบโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมาเคาน์เตอร์มาเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรวะเฮ้ยลบก่อนไอ้แมลงโสโครกเอ้ยลบบ้าเฮ้ยไม่นำไปโดนเส้นเลย หัวสมานยิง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 
お、
โอ้ยอ้าวเป็นอะไรไปล่ะ
どうしたのかな？
จะบอกว่านี่ถึงขีดสุดของฉันแล้วงั้นเหรอ บ้านะ แรงเอสครับเอ้าหยุดกันทันหันเฉยอะไรกันเนี่ย level up โอเค Cutscene ฮะ ปัดตัวเอง ไม่มีอะไรเลย ไม่เจ็บด้วย บ้านะ ไม่มีทางไปอย่างนั้นแน่ฉันนี่แหละซุปเปอร์ไซย่าไว้ ตายซะเถอะฟรีเซอร์ เย้ โอ้โหเตะพลังเลยฮะ ให้รู้เลยว่าพลังมันต่างชั้นกันมาก บ้านะ ไม่จริง จะบอกฉันว่านะ นี่มันถึงขีดสุดแล้วงั้นเหรอ คราวนี้ฉันจะลงมือก่อนบ้างนะ
こっちからやらせてもらうよ。
แค่เบาๆเอง
軽くね。
ตั้งแต่เกิดมาเบจิต้าก็เพิ่งสั่นจนถึงขีดสุดหัวใจถึงคราวนี้
ベジータは生まれて初めて心の底から震え上がった。
ด้วยความหวาดกลัวที่แท้จริงและความล้มเหลวขั้นสุด
真の恐怖と決定的な挫折に、
น้ำตาแห่งความกลัวและความสิ้นหวังก็เพิ่งเคยไหลเช่นกัน
恐ろしさと絶望に涙すら流した。これも初めてのことだった。
เบจิต้าสูญเสียความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้ไปแล้ว
ベジータはすでに戦意を失っていた。
โอ้โหเอาหางรัดเลย จะมาช่วยก็ได้นะเชิญได้ทุกเมื่อเลย
手助けしたかったらいつでもどうぞ。
<laughs> ไม่มีใครมาช่วยเลยฮะพลังมันต่างชั้นกันมาก ตามมาที่ฝั่งของโกคูครับ เอ๊ะในเครื่องรักษาตัวไม่มีโกคูอยู่งั้นเหรอ งั้นก็แสดงว่า รักษาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มาแล้ว ไม่น่าเชื่อ
信じらんねえ。
พลังไหลออกมาเรื่อยๆเลย
力がどんどん湧き出てくる。自分でも怖えくれえだ。
ขนาดตัวเองยังกลัวเลยฮะ
すまん。
เอาละจะไปเดี๋ยวนี้ละ
今行くぞ。
น่าจะทำอะไรได้บ้างแล้วนะ
なんとかなりそうだ。すぐ近くだ。
โอเคบังคับโกคูครับผมเอาละรีบไปช่วยพวกโกฮังกันเลยดีกว่าครับโดยเฉพาะเบจิต้าอ่วมไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> เร็วฮะเร็ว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 รีบบินไป
フリーザやゴハン、
ฟรีเซอร์โกฮังคุริน
クリリン、
แล้วก็เบจิต้า
それとベジータ。
เร็วเร็วเร็ว
その他にオラの知らねえでかい木がいる。
แล้วยังมีพลังขนาดใหญ่ที่ฉันไม่รู้จักอยู่ด้วย ไกลกันนะ
誰なんだ。
อย่าบอกนะ
まさか、
ว่านี่
この感じ、
พิกโกโลเหรอ
このか？
ใช่แล้วไปกันเถอะ เร็ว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  โอเค cutscene ครับอ๋อ ขอโทษที่มาช้านะ
遅くなってすまなかった。あとはオラが何とかする。
ที่เหลือฉันจะจัดการเอง คุณพ่อ โกคู
悟空！
ยังเหลือขยะอยู่อีกเหรอ
まだゴミが残っていたのか。
ขาคลอต ขาคลอตเหรอ
カカロット。
งั้นเหรอ
そうか。
นายก็เป็นชาวไซย่าสินะ
お前もサイヤ人。
ฉันจะไม่ปล่อยให้ชาวไซย่ามีชีวิตรอดแม้แต่ตัวเดียว
サイヤ人は一匹たりとも生かしてはおかないよ。
เอาเฮ้ย อะไรนี่ไงถีบเต็มหน้า <laughs> ไม่ใช่คาคลอตคงเดิม พลังเลยขีดจำกัดไปไกลมาก ซุปเปอร์ไซย่า
この僕にカウンターが打てるとはなかなかやるじゃないか。
โต้ตอบมาโดนฉันได้เนี่ยไม่เบาเลยนี่นะ ฟรีเซอร์เอาจริงดีกว่าหน้า เจ้านี่นะ ที่แกกลัวนักกลัวหนายังไงล่ะ ซูเปอร์ไซย่าน่ะ ฮะ นักรบในตำนานที่เก่งกาจที่สุดในจักรวาลซุปเปอร์ไซย่า ฟรีเซอร์ ถึงวาระสุดท้ายของแกแล้วล่ะ สมน้ำหน้า เอ้า โดนเดฟบีม โอ้โห ไม่นะเบจิต้า น่าจะรู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
出たはずだろう。僕がくだらないジョークが嫌いだってことをさ。
ว่าฉันเกลียดตลกไร้สาระเป็นที่สุด เฮ้ย
おい、
เบจิต้าอยู่ในสภาพที่ขยับตัวไม่ได้อยู่แล้ว
ベジータはもう身動きされて戦ってんだ。
ไม่เห็นต้องเล่นงานซ้ำเลยนี่นะ
わざわざとどめを刺すことはねえだろ。
Kakarot ยังจะพูดช้าปกเปียกอย่างนั้นอยู่อีกเหรอเป็นซุปเปอร์ไซย่า ไม่ใช่เหรอไง เจ้าบ้าเอ้ยเอาจริงสักทีสิถ้ากำจัดความปกเปียกได้แกเป็นได้นั่นแน่ ฟังให้ดีนะคาคาลอต ดาวที่เราเกิดมานะ ดาวเคราะห์เบจิต้าเป็นอันต้องสลายไปไม่ใช่เพราะชนกับอุกกาบาตหรอกนะ เป็นฝีมือของเจ้าฟรีเซอร์ต่างหาก ทั้งที่พวกเราชาวไซย่าเป็นทั้งแขนทั้งขาให้มัน ทำงานตามบัญชาของมันมาตลอด ทั้งพ่อแม่แกทั้งราชาพ่อของฉันด้วย ทุกคนถูกมันฆ่าหมด ขอร้องละจัดการฟรีเซอร์ให้ทีเถอะ ขอร้องละด้วยน้ำมือของชาวไซย่า โอ้ ตุย ตายไปได้สักที
やっとくたばったか。
เบจิต้า
ベジータ、おめえがオラに頼むなんて
ทั้งที่นายมาขอร้องฉัน คงจะแค้นใจน่าดูเลยสินะ
よっぽど悔しかったんだろうな。
ถึงฉันจะเกลียดนายมาก
おめえのことで綺麗だったけど、
แต่นายก็ยัง ยิงทรนงในความเป็นชาวไซย่า
サイヤ人の誇りは持っていた。オラも少し分けてもらうぞ。
ฉันขอแบ่งมาสักหน่อยแล้วกัน ความหยิ่งทะนงนั่น
その誇りを。オラ、
ฉัน คือชาวไซย่าที่เติบโตบนโลก
地球育ちのサイヤ人だ。おめえに殺されたサイヤ人たちや、
เพื่อชาวไซย่าที่ถูกแกฆ่า และชาวนาเมกบนดาวดวงนี้
ここのナメック星人たちのためにも、
ฉันจะจัดการแกเอง
おめえをぶっ倒す。
พูดอะไรไม่เข้าท่าเลยนะ
くだらないことを。
この場から離れるんだ。俺たちは邪魔だ。
ถอยไปจากที่นี่กัน เราจะไปก็เกะกะ โอเคถอยไปก่อนก็ได้ <laughs>
ご飯
วางเรียบเร็วเข้า
早くしよう。
โอเค
お父さん
คุณพ่ออย่าตายนะครับ
死なないで。
จัดการฟรีเซอร์ให้ได้นะ โอเค ถอยก่อนฮะ เอาละมาสู้กันเลยดีกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยเจ้าเอ้ยเจ้า โอเคบักก่อนโอเคดันเคนคอนเอาละต่อไปก็โอ้ยโอ้ย
思っていたより
ดูท่าจะแข็งกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะเนี่ยแต่สู้ฉันไม่ได้หรอ
ずっと強いようだね。でも、僕にはかなわない。
งั้นมั้งแต่ก็ยังไม่รู้นี่นะ
かもな。でもわかんねえぞ。
ウ ォー ミングアップはこれぐらいにしようかな。
warm up พอแค่นี้แล้วกัน ฉันก็เหมือนกันเฮ้ยมาเคาน์เตอร์เลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยบ้าเฮ้ยเฮ้ยลบกันลบกัน
オラもだ。
นี่เฮ้ยกาแตกโอ้โห โอ้ยเจ็บเว้ย โอ้
ほう。
มามัดไข่โยเฮ้ย บ้าเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยลบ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 เจ้า โอเค นี่เฮ้ยเฮ้ยบ้าเฮ้ย ไม่มีผลเลยเหรอ
全然答えてねえ。
เฮ้ยเฮ้ยมาโอ้โหบ้าเฮ้ยเดี๋ยวกันนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังดีกว่ามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้า โอเคลบกัน โอเคมันชาร์จพลังฮะมันพุ่งมาแล้วเฮ้ย นี่เคาน์เตอร์เลยเฮ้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 ยเจ้าเฮ้ยเจ้านี่ไง โอเคทำอะไรเอ่ยโอ้โหท่าสวยนะเนี่ย ตาฉันบ้างละ เยี่ย เฮ้ย หลบก่อน ชาร์จโอ้โหแม่งทุ่มใส่เต็มหน้าเลยบ้าเอ้ย limit break เลยละกันยา โอเค limit break ครับพุ่งเข้าไป
でも、
ว่าแต่ฉันจะเบื่อการต่อสู้นี้ซะแล้วสิ
この戦いにも飽きてきたよ。
คงถึงเวลาที่จะต้องตัดสินกันแล้วนะ
そろそろ決着をつけようと思うんだけど。
งั้นหรอกเหรอ
どうかな。
มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะ
そう簡単にはいかねえ。
เดี๋ยวก่อนแล้วตอนนี้กาแตกโอ้ยบ้าเฮ้ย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  โอ้โหแม่งพุ่งเข้ามาใส่เลยเฮ้ยมาพลังขึ้นเอาเต็มเต็มครับผม เฮ้ยหลบก่อนเฮ้ยหลบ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 เฮ้ยยิงรัวจังเลยนะแกเนี่ย พลังขึ้นเอาเต็มเต็มครับ เฮ้ยโอเคหลบได้ ถึงนายจะยังเหลือพลังอยู่มาก
君がまだかなりのパワーを残しているとしても、
แต่ตามที่ฉันคำนวณดู
僕の計算では
ถ้าฉันเอาพลังออกมาใช้ราว 50% หรือครึ่งหนึ่งของพลังสูงสุด
50%。つまり、マックスパワーの半分も出せば、
ก็สามารถเป่าแกเป็นสวะอวกาศได้แล้ว
君を宇宙の塵にすることができる。
อะไรนะ
何？
เอาตอนเข็นเต็มเต็มครับวู้ฮู้ นี่แรงเอสเลยหมัดเป่ายิงฉุบแรงมากเลยฮะอัพมา <laughs> เอาละ cutscene ครับ สนุกจัง
楽しかったよ。
ไม่ได้ออกกำลังกายขนาดนี้
こんなに運動したのは本当に久しぶりだった。
มานานแล้วจริงๆเยอะแย่ละสิ
だな。
ถ้าบอกว่านั่นแค่ครึ่งหนึ่งของพลังทั้งหมด ต่อให้ใช้หมัดไคโอ10เท่าแบบนี้ต่อไปก็ไม่มีทางชนะได้แน่ ต้องงัดหมัดไคโอออกมาให้ถึง20เท่าให้ได้
引き上げるしかねえ。
ร่างกายอาจจะไม่ไหว
かもしれねえが。
แต่ต้องเดิมพันดูเท่านั้น ยา พลังขึ้นเต่าสถานฟ้า โอ้โหเอฟเฟกต์โคตรอลังการงานสร้าง เป็นไง ได้ผลหรือเปล่า โอ้ ทำได้แค่ฟรีเซอร์เจ็บเท่านั้น บ้าเอ้ย โอเค เป็นไงกันบ้างครับ สนุกกันหรือเปล่าครับใครชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็สวัสดีปีใหม่ 2025 ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ สวัสดีครับเหล่านักรบแซดทั้งหลาย บ๊ายบายจ้า